ตอนนี้จะมาพูดนะครับอีกการคำนวณงานดินขุดในกรณีงานฐานรากอีกสัก วิธีหนึ่งนะครับเราเรียกวิธีนี้ว่าเผื่อระยะสำหรับการทำงาน นะครับเผื่อระยะสำหรับการทำงาน ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ เราจะนิยมใช้วิธีนี้นะครับจะนิยมใช้วิธีนี้เพราะว่าอะไรมันสอดคล้องกับการทำงานจริง นะครับ เขาว่าไงครับเขาบอกว่าในการคำนวณเนี่ยนะครับ การขุดหลุมฐานรากนะครับ ผู้มาราคาโดยทั่วไปเนี่ย จะคิดจากสภาพการทำงานจริง ซึ่งวสท.เนี่ย เขาเผื่อทุกอย่างแค่ 30% ถูกต้องไหมครับ จะรูปแบบไหนฉันเอา 30% ก็เลยมีคนโต้แย้ง ว่าตามงานจริงๆดีกว่าแต่ละงานนะครับ โดยจะมีการเผื่อ ระยะสำหรับทำงานก่อสร้าง เผื่อทำไมครับ พูดให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี้ไปติดตั้งแบบไปผูกเหล็กไปเทคอนกรีตไปเช็คศูนย์เสาต่างๆนะครับ ผู้ประมาณการแต่ละคนเนี่ยพอให้เผื่อเอง ก็มีแนวทางการเผื่อระยะทำงานไม่เท่ากันอีก ก็เป็นข้อโต้แย้งนะครับว่าเผื่อ เท่าไหร่เผื่อระยะเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งวิศวกรนักประมาณราคามือใหม่อย่างเราเนี่ย มีคนแนะนำไหมครับเป็นแนวทางได้ ถ้าเป็นฐานรากขนาดเล็กๆทั่วไป อาจเผื่อระยะห่างจากขอบฐานประมาณ50เซน หรือ 0.50 เมตรโดยรอบทุกด้าน เราใช้เทคนิคนี้ก็ได้ครับถ้าเป็นงานก่อสร้างขนาดเล็กเผื่อ50เซนโดยรอบทั้ง4ด้าน นะครับสูตรของเรา ปริมาตรดินขุด วงเล็บสักนิดหนึ่งโดยเผื่อระยะสำหรับทำงาน สูตรนี้ครับ A คูณ B คูณ H อย่าไปกลัวมันครับ A คูณ B คูณ H นะครับเราจะชอบใช้สูตรนี้นะครับมากกว่าA B ก็คือความกว้างของฐานความยาวของฐาน ถ้าฐานรากเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส A กับ B ก็เท่ากันถูกต้องไหมครับ ถ้าฐานรากเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า A ก็แคบหน่อย B ก็ยาวกว้างคูณยาวออกมา หัวใจคือตรงนี้ครับคือการเผื่อระยะ คือการเผื่อระยะ อันนี้เข้าใจไหมครับ เขาให้เผื่อ 0.5 ใช่ไหมครับแต่เราต้องเผื่อไงครับ เผื่อ นะเผื่อออกนะครับ ทั้ง สองข้าง นะครับทั้งสองข้างนะครับ ข้างละ 0.50 เมตร เข้าใจความหมายหรือไอเดียไหมครับ ถ้าวาดรูปให้ดูอันนี้เป็นฐานรากมองรูปแปลนนะครับ ไปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ ฐานรากสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วเราก็เผื่อระยะไป เส้นป่านี่คือระยะ ที่เราขุดเผื่อไป ที่เราขุดเผื่อไปนะครับ ตรงนี้ นี่คือตัวฐานจริงๆนะครับเราเผื่อตรงนี้กี่เมตรครับ0. เท่าไหร่ครับ 0.5 ตรงนี้เท่าไหร่ครับ 0.5 ก็เลยเป็นที่มาของตัวเลขแบบนี้เข้าใจไหมครับ แล้วพอด้านนี้เราเผื่อเท่าไหร่เหมือนกันครับ 0.5 ตรงนี้ก็ 0.5 เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของคำว่า 0.5 ผมพยายามอธิบายนะเนี่ย 0.5 0.5 เนี่ย ความกว้างฐานคือตรงนี้เนี่ยความกว้างฐานไอ้โทษความยาวฐานคือตรงนี้ ความกว้างฐานก็ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็อีก0 จุดเท่าไหร่ 0.5 0.5 เนี่ยก็บวกเพิ่มไปไอเดียประมาณนี้นะครับอันนี้คือแนวที่จะขุดลงไป นะครับอารมณ์ประมาณนี้เนาะจะละเอียดเกินจะกลายเป็นงงอีก H ก็ความลึกจากระดับดินถึงก้นหลุมเหมือนเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูตัวอย่างนะครับ ว่าทำไงอีกทีนะครับ ต่อมาการคำนวณงานดินขุดมีเข็มพืดครับ เข็มพืดก็คือเพื่อป้องกันดินพังเป็นสำคัญ ใช้กับฐานรากขนาดใหญ่ การก่อสร้างอาคารจอดรถใต้ดินก่อสร้างอาคารชั้นใต้ดินเป็นต้นนะครับต้องมีชีทพายมาต่อป้องกันดินพังนะครับ วิธีการของเราเนี่ยไอตัวชีทพายเนี่ยมันไม่มีปรากฏในแบบก่อสร้างหลักนะครับ หัวหน้างานนะครับหรือนักประมาณการเนี่ยต้องประมาณการจากอะไรครับ จากแบบสำหรับก่อสร้าง แบบก่อสร้าง คือแบบที่ไปยื่นขออนุญาต นะครับแบบสำหรับก่อสร้างเคยได้ยินนะครับเรียกว่า shop drawing วิศวกรสนามต้องเขียน shop drawing เป็น เขียนเพื่อสั่งงานคนงานได้เขียนเพื่อทำงานให้เข้าใจตรงกันต่างๆเขียนขยายงานออกมานะครับตัวอย่าง shop drawing นะครับในส่วนของงานนะครับ ในส่วนของงานของเราที่เป็นลักษณะงานนะชีทพายหรืองานป้องกันดินพังก็แสดงไว้ดังรูปนี้ครับ ดังรูปนี้ นะครับ ก็ดูสัญลักษณ์ R ตรงนี้ก็คือเป็นแนวเข็มพืดนี่รูปแปลนนะครับ ถ้าตรงนี้ก็ความยาว น่าจะมาจากคำว่า length นะไม่ต้องจดก็ได้นะครับ length ก็คือว่าความยาวนะครับ L ก็เท่ากับนะครับความยาว ของแนวเข็มพืด ไม่จำเป็นต้องจดนะครับถ้าเข้าใจมัน อันนี้น่าจะประมาณนี้ครับอาจจะแปลว่าความกว้างนะครับความกว้างตรงนี้ ก็เท่ากับความกว้าง นะครับ ของแนว เข็มพืด นะครับต่อมาดีภาษาอังกฤษจากคำว่าน่าจะมาจากคำว่า depth แปลว่าความลึกนะครับ จากระดับดิน นะครับ ถึงระดับก้นหลุม ถึงระดับก้นหลุมนะครับ มองให้เป็นนะครับ อันนี้ก็ถ้า เราตัด section หนึ่งออกมาก็จะเป็นเนี่ยในตัว sheet pile ที่เราฝังไป อย่างพวกนี้เราต้องเรียนนะครับวันข้างหน้าเรียนวิชาแบบฐานรากนะครับเรียนวิศวกรรมฐานรากเนี่ยต้องหาระยะฝังตรงนี้ออกมาให้ได้ นะครับอันนี้เรียกว่าแนวดินแบบ active เนี่ย active อันนี้เรียกว่า passive อะไรพวกนี้ครับต้องเรียนในวิชาออกแบบฐานรากนะครับอีกทีหนึ่งเราจะหาความยาว sheet pile เป็นนะครับว่าใช้เท่าไหร่นะครับในส่วนที่เราฝังลึกลงไปตอกลงไปนะครับ ตอนนี้แต่ประมาณราคาเรานะครับแนวทางในการคิด กรณีมีเข็มพืดป้องกันดินพังเนี่ย ปริมาตรดินขุดตรงนี้ครับ ปริมาตรดินขุดเป็นกล่องแบบนี้ครับ ขุดลงไปเนี่ยมี sheet pile ตอกเนี่ยข้างๆนะครับ ปริมาตรดินตัวเนี้ย ก็ให้เอา W คูณ L ก็คือความกว้างแนวเข็มพืดคูณกับความยาวแนวเข็มพืดนะครับแล้วก็คูณความหนาก็กลายเป็นปริมาตรนั่นเอง คงไม่ยากนะครับอันนี้ความลึกนะ depth นะแต่ปริมาตรก็ต้องเป็นลูกบาศก์เมตร นะครับแต่ถ้าถามว่า งานเข็มพืดเนี่ย เป็นพื้นที่สุทธิกี่ตารางเมตร นะครับ อันนี้ถ้าเราดูตรงนี้ต้องมีเข็มพืดตอกกี่ด้านครับ4ด้านถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นการคิดของมันจะเป็นหน่วยเป็นพื้นที่เนี่ยพื้นที่เหมือนพื้นที่เนี่ยครับโดยรอบของเข็มพืด นะครับของเข็มพืดนะครับเพราะฉะนั้น เขาเขียนลัดให้เท่ๆสองด้านคืออะไร ถ้ามองจากรูปด้านบนรูปนี้ อันนี้นะครับมองแบบนี้ ก็จะเป็นรูปนี้ นะครับ W แล้วก็ L เรามีแบบเนี้ย งอๆแบบเนี้ย อยู่กี่อันครับ สอง เข้าใจไหมครับ มันเลยกลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราแล้วก็คูณความลึก คูณความลึก คูณความลึก depth ลงมาเท่านั้นเองนะครับความลึก ก็ได้เป็นพื้นที่โดยรอบสี่ด้าน เป็นพื้นที่เข็มพืดออกมา แต่ถ้าเราไม่ใช้แบบนี้เราก็ใช้หลักคิดของเรา ก็คือแล้วก็ระยะพวกนี้มารวมกันใช่ไหมครับ ก็คือเส้นรอบรูปนั่นเอง เส้นรอบรูปสี่ด้าน นั่นเองนะครับอันนี้จะออกแนวหาพื้นที่เข็มพืดสุทธิก็ใช้กี่ตารางเมตรโดยรอบนะครับบางทีไปสั่งเข็มพืดมันจะมองว่าเป็นกี่ตารางเมตรนะครับ